มิติหรือ dimension ในภาษาอังกฤษ เป็นคุณลักษณะสมบัติเกี่ยวกับขนาด ระยะ ขอบเขตของวัตถุสารต่างๆ โดยทั่วไปแล้วมนุษย์รับรู้ความมีอยู่ของมันได้สูงสุดไม่เกิน สาม มิติ การอธิบายคุณสมบัติมิติของวัตถุจึงใช้ฐานการรับรู้ไม่เกินมิติที่สาม สำหรับบ่งบอกคุณสมบัติของวัตถุสารในโลกนี้และในจักรวาล ซึ่งสามารถอธิบายได้ห้าสถานภาพ คือ หนึ่ง มิติของพื้นที่พื้นผิว สอง มิติของรูปทรง สาม มิติของวัตถุสสาร สี่ มิติของเวลา และ ห้า มิติของเอกภพ คุณลักษณะสมบัติของมิติทั้งห้าสถานะต่างก็มีมิติที่ศูนย์เป็นจุดเริ่มแรก ซึ่งเราเรียกว่าภาวะเอกฐานหรือ Singularity ในการก่อเกิดไปสู่มิติที่สูงขึ้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจเรื่องมิติได้ง่ายขึ้น เราจะขอสร้างจินตภาพของมิติลงในสภาพว่างเปล่าซะก่อน เพื่อให้เห็นภาพในใจดังนี้ มิติที่ศูนย์คือความนิ่ง ไม่ใช่ไม่มีแต่นิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่อาจเคลื่อนย้ายได้ มิติที่หนึ่งคือแนวตรงหนึ่งทิศทาง ไปกลับหรือเดินหน้าถอยหลัง หรือข้างบนข้างล่างหรือเฉียงก็ได้ มิติที่สองคือแนวตรงสองทิศทาง เพิ่มจากมิติที่หนึ่งออกไปด้านข้างทั้งสองด้าน มิติที่สามแนวตรงสามทิศทาง เพิ่มจากมิติที่หนึ่งและมิติที่สองออกไปจากแนวมิติที่สองในมุมที่มากกว่าหนึ่งองศา และน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าจะให้เห็นชัดคือค่าใกล้เคียงเก้าสิบองศานั่นเอง และการยื่นออกไปเป็นไปได้ทั้งสองด้านที่อยู่ตรงข้าม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มิติที่หนึ่งถึงมิติที่สามดำรงอยู่ในสถานะต่างๆทั้งห้าสถานะที่เหมือนกันและต่างกันดังนี้ หนึ่ง มิติของพื้นที่พื้นผิว โดยทั่วไปแล้วพื้นที่หรือพื้นผิวคนเราเข้าใจว่าหมายถึงภาวะความเป็นแผ่นพื้น ห่อหุ้มรูปทรงหรือวัตถุ อาจจะราบเรียบหรือไม่ราบเรียบก็ได้ขึ้นอยู่กับรูปทรงหรือวัตถุที่มันห่อหุ้มอยู่ มิติของพื้นผิวไม่มีความหนา มิติที่หนึ่งคือจุดที่สามารถเคลื่อนไปได้หนึ่งทิศทางออกไปจากปลายทั้งสองด้านเป็นแนวระนาบ และอาจจะเป็นแนวระนาบตรงหรือไม่ก็ได้ เช่นเส้นตรงหนึ่งเส้น การเคลื่อนที่ไปของจุดดังกล่าวหากใช้การอธิบายในขอบเขตพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เช่นเอกภพที่ปลายทั้งสองด้านจะไม่บรรจบกัน แต่อาจซ้อนทับกันหรือไม่ก็ได้ และทิศทางการเคลื่อนที่ไปของเส้น คล้ายๆกับเส้นม้วนของหมี่หรือฝอยเหล็กขัดหม้อนั่นเอง มิติที่สองแนวระนาบของจุดที่เคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางของมิติที่หนึ่งเช่นแผ่นกระดาษ การขยายออกไปของระนาบอาจเป็นแนวระนาบตรงหรือไม่ก็ได้ หากใช้อธิบายในขอบเขตพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เช่นเอกภพ พื้นที่ที่แผ่ขยายออกไปนั้นอาจจะซ้อนทับกันหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความโค้งและทิศทางการแผ่ขยายของพื้นที่นั่นเอง มิติที่สามคือแนวระนาบที่บิดงอของมิติที่สองทำให้เกิดมิติที่สามของพื้นที่พื้นผิว เช่นพื้นผิวของผลส้ม พื้นผิวของตุ๊กตา ในมิติที่สามนี้อาจจะมีมิติของที่ว่างซ้อนทับกันอยู่ คุณลักษณะสมบัติของมิติที่ว่างที่ซ้อนกันอยู่นี้จะเปลี่ยนไปตามขนาดระยะของการบิดงอ เมื่อเราพูดถึงเรื่องมิติของพื้นที่พื้นผิวแล้ว ต่อไปเราจะพูดถึงมิติของรูปทรงกันบ้างค่ะ มิติของรูปทรงอธิบายได้คล้ายกับมิติของพื้นที่ แต่แตกต่างกันตรงที่พื้นที่ที่แผ่ออกไปทุกทิศทางนั้นจะบรรจบกันจนมีพื้นผิวเชื่อมติดต่อกัน จนเป็นรูปทรงผืนเดียวกันเพื่อห่อหุ้มรูปทรง อาจมีความราบเรียบหรือบิดงอก็ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุที่มันห่อหุ้มอยู่ มิติที่หนึ่งจุดที่สามารถเคลื่อนไปได้หนึ่งทิศทางออกไปจากปลายทั้งสองด้านเป็นแนวระนาบโค้งจนปลายทั้งสองข้างบรรจบกันเป็นเส้นรอบวง มิติที่สองแนวระนาบที่มีความโค้งของจุดที่เคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางของมิติที่หนึ่งและความโค้งนั้นจะทำให้พื้นผิวซ้อนทับกันเป็นชั้นๆหรือ layer แต่ยังไม่เป็นผืนเดียวกัน เช่นพื้นผิวของม้วนกระดาษ มิติที่สองของรูปทรงจึงมีพื้นที่งอกออกไปได้เรื่อยๆ ถ้าใช้อธิบายกับเอกภพพื้นที่งอกออกไปนั้นจะมีค่าเป็นอนันต์หรือ infinity มิติที่สามแนวระนาบของมิติที่สองที่เชื่อมต่อเป็นพื้นที่เดียวกัน เช่นพื้นผิวของผลส้ม พื้นผิวของตุ๊กตา ในมิติที่สามของรูปทรงนั้นจะมีมิติของที่ว่างซ้อนทับกันอยู่เสมอ เพราะพื้นผิวมีความโค้ง ต่อไปจะเป็นมิติของวัตถุสสาร โดยทั่วไปแล้ววัตถุสสารจะมีมวล แต่ถ้ามีขนาดเล็กมากๆจะเรียกว่าอนุภาค อนุภาคอาจเป็นได้ทั้งอนุภาคและพลังงาน วัตถุสารมาจากองค์ประกอบที่แน่นอนและองค์ประกอบพื้นฐานที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน มิติที่หนึ่งมีหลายขนาด ได้แก่โมเลกุล อะตอม อนุภาค ซึ่งเคลื่อนที่ตลอดเวลา ภายในของอะตอมอนุภาคยังประกอบด้วยอนุภาคส่วนย่อยอีกมากมาย มีนิวเคลียสเป็นแกนกลาง มีอิเล็กตรอนหมุนรอบ ภายในนิวเคลียสยังประกอบด้วยอนุภาคนิวตรอน โปรตอน การเคลื่อนที่ของอนุภาคเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่มีการเคลื่อนย้ายจุด แต่ความจริงแล้วเป็นการเคลื่อนย้ายในระยะทางที่สั้นและเล็กมาก และเป็นการหมุนวนแกนกลางหรือนิวเคลียส ซึ่งลักษณะการหมุนวนจะอยู่ในลักษณะของการสั่นของเส้นเชือกตามทฤษฎีสตริง ดังนั้นมิติที่หนึ่งของวัตถุสารยังมีมิติอื่นๆซ่อนอยู่ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษา มิติที่สองได้แก่รัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลางที่วางตัวอยู่ในตำแหน่งต่างๆระหว่างจุดกึ่งกลางกับผิวของวัตถุซึ่งนับจำนวนตำแหน่งได้มากมายสำหรับวัตถุที่มีรูปทรงอิสระมิติที่สองของวัตถุแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับรูปทรงขนาดและสถานะทางฟิสิกส์ของแข็งของเหลวก๊าซนั่นเองซึ่งการวัดค่าของรัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลางในเวลาและสภาพแวดล้อมที่ต่างกันไม่อาจจะได้ค่าคงที่ได้โดยเฉพาะของเหลวกับก๊าซ มิติที่สามในมิติของวัตถุสสารเป็นลักษณะสมบัติที่สมบูรณ์ที่สุดของวัตถุสสารทุกชนิดเพราะสามารถวัดค่าได้ทั้งน้ำหนักปริมาตรระยะขนาดพื้นที่และเป็นวัตถุสารที่คนเรารับรู้ได้โดยง่าย ต่อมาคือมิติของเวลาค่ะมิติของเวลาจะถูกนำไปใช้อธิบายร่วมกับมิติในเอกภพซึ่งรวมเอาเวลาไว้ด้วยกันกับอวกาศเรียกว่ากาลละอวกาศหรือ Space Time ซึ่งจัดอยู่ในมิติที่สี่ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่งกล่าวเอาไว้ว่ากาลละอวกาศมีความโค้งงอกาลละอวกาศจะโค้งงอตามอิทธิพลของมวลพลังงานและโมเมนตัม ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปใช้อธิบายการเคลื่อนที่ทุกรูปแบบของวัตถุทุกชนิดในเอกภพไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วหักโค้งหรือหมุนไปรอบๆแรงโน้มถ่วงเป็นสิ่งที่สสารทำให้เกิดขึ้นกับระยะทางและเวลาแรงเฉื่อยจะหักล้างกับแรงโน้มถ่วงหากเราตกจากที่สูงแรงเฉื่อยจะไปชะลอการตกจากที่สูงโดยการหักล้างแรงโน้มถ่วงทำให้เราไม่รู้สึกว่ามีแรงโน้มถ่วงแสงและวัตถุเคลื่อนที่ตามรูปร่างของกาลละอวกาศถ้ากาลละอวกาศโค้งแสงหรือวัตถุก็จะเคลื่อนที่โค้งตามไปด้วยแรงโน้มถ่วงทำให้เวลาช้าลงและทำให้ระยะทางโค้ง ถ้าความเร่งทำให้แสงโค้งได้ฉันใดแรงโน้มถ่วงก็ทำให้แสงโค้งได้ฉันนั้น เมื่อแรงโน้มถ่วงทำให้แสงโค้งแสงจะเดินทางช้าลงเมื่อแสงเดินทางช้าลงเวลาก็ช้าลงไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าคนเราเคลื่อนที่อย่างราบรื่นหรือแม้แต่จะพิสูจน์ว่าเรากำลังเร่งอัตราเร็วอยู่หรือไม่แต่คนเรามักจะคิดนึกเอาเองจากสิ่งที่เห็น อย่างไรก็ตามเวลาก็มีมิติพื้นฐานของมันคือมิติที่หนึ่งจุดกำเนิดของเวลาในเส้นเวลาบนโลกไม่อาจกำหนดจุดเริ่มต้นของเส้นเวลาได้หากแต่ถ้าคิดในมิติที่ใหญ่กว่านั้นจุดเริ่มต้นของเวลาก็คือจุดณเวลาที่เกิดการระเบิดใหญ่หรือบิ๊กแบงของเอกภพนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นเวลามาจนถึงปัจจุบันนี้และไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันจะสิ้นสุดลงที่ใด มิติที่สองคือการนับเวลาที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์เช่นจากอดีตสู่ปัจจุบันหรือปัจจุบันสู่อนาคตหรืออดีตสู่อนาคต นั่นคือการบอกเล่าเหตุการณ์ผ่านเส้นเวลาแบบมิติที่สองแม้เส้นเวลาจะมีความโค้งแต่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดจะยังไม่บรรจบกันแต่อาจซ้อนทับกันเป็นชั้นๆได้ดังนั้นพาหะที่โลดแล่นไปบนเส้นเวลาดังกล่าวไม่อาจจะสื่อสารกับพาหะตัวอื่นได้แม้จะมีชั้นของการซ้อนทับกัน มิติที่สามคือการย้อนเวลาของเหตุการณ์หรือการเดินทางข้ามเวลา เพราะการเดินทางข้ามเวลาได้นั้น เส้นเวลาจะมีความโค้งเสมอ และพาหะจะผ่านไปยังจุดใดจุดหนึ่ง ในเส้นเวลาในทางฟิสิกส์กระทำได้สองวิธี คือโดยการเคลื่อนที่ให้เร็วกว่าแสงและการใช้รูหนอน และสุดท้ายคือมิติของเอกภพ จักรวาลหรือเอกภพเป็นวัตถุสารที่มีขนาด ระยะ พื้นที่ที่ไม่อาจวัดค่าที่แน่นอนได้ สิ่งที่เล็กที่สุดมีอยู่ในเอกภพนี้ และสิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในเอกภพนี้เช่นกัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาค้นคว้าถึงที่มาและที่สิ้นสุดของมัน รวมทั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่เรียกว่าสสารมืดในเอกภพนี้ ซึ่งมีอยู่ในปริมาณมากมายมหาศาล มากกว่าวัตถุสารที่เรามองเห็นและพิสูจน์ได้ มิติของพื้นที่พื้นผิว มิติของรูปทรง มิติของวัตถุสาร และมิติของเวลา ทุกมิติเหล่านี้เป็นมิติพื้นฐาน ซึ่งเราอาจจะเรียกว่ามิติที่หนึ่ง มิติที่สอง มิติที่สามก็ได้ ดังที่อธิบายไปแล้ว แต่มิติที่เหนือกว่านี้จะใช้อธิบายวัตถุสารในเอกภพ ในมิติที่หนึ่งถึงมิติที่สามจะมีเรื่องของแรงมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในเอกภพนี้ประกอบด้วยแรงพื้นฐานสี่ชนิดเพื่อนำไปอธิบายประกอบมิติของวัตถุสารต่างๆ คือ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง สอง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า สาม แรงนิวเคลียร์แบบอ่อน สี่ แรงที่ยึดโปรตอนกับนิวเคลียสของอะตอมเข้าด้วยกันผ่านอนุภาคพาหะ ชื่อว่ากลูออน ดังนั้นไม่ว่าวัตถุจะมีสถานะอยู่ในมิติใดๆก็ตาม ย่อมมีแรงพื้นฐานทั้งสี่เป็นองค์ประกอบให้สถานะดำรงอยู่ได้ตามธรรมชาติ มิติที่สี่เป็นมิติของเวลาที่ผูกติดกับการเคลื่อนที่ของมิติที่สามของวัตถุสารทุกชนิดในเอกภพ โดยเฉพาะวัตถุขนาดใหญ่ตั้งแต่ระดับดวงดาว ระบบสุริยะ กาแล็กซี และวัตถุสารอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในเอกภพ ส่วนมิติที่ห้าถึงมิติที่สิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามีอยู่จริง แต่อยู่ระหว่างการศึกษาและพิสูจน์ว่ามีลักษณะสมบัติเป็นอย่างไร อาจเป็นไปได้ว่ามิติของจิตวิญญาณมีอยู่และซุกซ่อนอยู่ในเอกภพด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องรอการพิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ในเชิงสัจธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบมานานแล้ว และนำมาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆของจิตวิญญาณในรูปแบบคำสอนในศาสนา ภายใต้หลักทฤษฎีพื้นฐานที่เรียกว่าไตรลักษณ์ ส่วนในโลกของวิทยาศาสตร์ก็กำลังจะรวมทฤษฎีของสรรพสิ่งเพื่ออธิบายทุกสิ่งอย่างในเอกภพ เรียกว่าทฤษฎีสตริง ซึ่งอยู่ในระหว่างรอการพิสูจน์ แต่อย่างไรก็ตามภาวะที่เรียกว่านิพพานยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ในทางจิตวิญญาณค้นพบกันมานานแล้ว เพียงแต่ว่าการเชื่อมต่อให้โลกวิทยาศาสตร์เข้าใจและพิสูจน์ได้นั้นยังไม่สามารถทำได้ อาจเป็นเพราะนิพพานนั้นอยู่เหนือมิติทุกมิติในเอกภพนี้ก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว